DUMBBELL SIDE LATERAL RAISES ท่านี้นะคะจะเป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านข้างของเรานะคะ หรือเขาเรียกว่า side delt นะคะ วิธีการฝึกนะคะเราจะยืนนะคะ กว้างประมาณหัวไหล่งอหัวเข่าเล็กน้อยนะคะ เลือกน้ำหนักที่ไม่ต้องหนักมากนะคะ เริ่มแบบหนึ่งกิโลสองกิโลแล้วแต่เรานะคะ แล้วก็พยายามนะคะเวลายกนะให้ดึงข้อศอกขึ้นเนาะ จับ feel ดึงข้อศอกขึ้นนะคะ เอานิ้วโป้งทิ่มลงพื้นแบบนี้นะคะ ท่านี้จะบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่นอกคอนะคะ แต่คุ้มแนะนำเลยว่าไม่ให้ใช้น้ำหนักที่มันหนักมากจนเกินไป เพราะว่าถ้าเราเล่นหนักมากจนเกินไปเนี่ยมันจะไปลงที่หน่อคอนะคะ ก็ให้เลือกที่น้ำหนักที่กำลังดีนะคะ ถ้าฟอร์มถูกนะ ไม่โยกลำตัวเกร็งท้องนะคะ หายใจออกเวลาออกแรงนะ ลด ดัมเบลลงหายใจเข้า ถ้าผิดจะเป็นแบบนี้เนี่ยก็คือล็อกข้อศอกแขนตึงนะคะ ไม่ได้โฟกัสเลยว่ากล้ามเนื้อมัดไหนทำงานนะคะ หรือการสวิงตัวช่วยแบบนี้นะคะ ก็ คุ้มจะเห็นได้ก็คือการบางคนใช้น้ำหนักที่มากจนเกินไป แล้วก็เลยต้องสวิงตัวช่วยแบบนี้นะคะ กล้ามเนื้อก็ไม่ได้ทำงานได้เต็มที่นะคะ
Me the way I help you. You don't have to save me, just be my parachute. When I'm feeling down, you're just not there, making sure I'm okay. Why don't you help me the way I help you? Help me the way I help you. Oh yeah, the way I help you. Why don't you help me the way I help you? You don't have to save me, just be my parachute. Yeah.